จนถึงตอนนี้เนี่ยผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะก็น่าจะได้เห็นตัวอย่างใหม่ของ FC 26 กันแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับในความเห็นของทุกคนเนี่ยชอบกันไหมรู้สึกยังไงกันบ้าง แต่สำหรับผมเนี่ยผมว่ามันเป็นตัวอย่างที่ไม่เหมือนกับที่ EA เคยทำมาก่อนเลยนะ ทีมงานเนี่ยนำเสนอโดยการใช้ feedback จากผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยมาใช้ในการขับเคลื่อนตัวอย่างเนี้ยนะครับซึ่งมันก็จะดูไม่เหมือนภาคเก่าๆอ่ะที่ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นฉาก cinematic หรือไม่ก็เอาคลิปนักบอลนั่งเล่นเกมมานำเสนอซะเยอะคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองมาไล่ดูกันครับว่าตัวอย่างใหม่ของ FC 26 ที่เพิ่งปล่อยออกมาเนี่ยทีมงานเขาบอกใบ้อะไรเราบ้าง ผมเนี่ยบอกเลยนะว่าน่าสนใจหลายอย่างมากเลยครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม FC Point ใน FC 25 PC หรือว่า FC Mobile ต้องนี่เลยครับ OverTopup เพจมีผู้ติดตามหลักแสนจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ถูกกว่าเติมเองแน่นอนแถมปลอดภัยไว้ใจได้ โปรโมชั่นจัดเต็ม 12,000 FC Point 1,350 บาท ลิงก์อยู่ในคำอธิบายจัดไปครับทุกคน เรามาดูกันที่อย่างแรกเลยนะครับผมว่าน่าสนใจที่สุดละก็คงจะเป็นเรื่องของเกมรับเนาะถ้าดูจากในวิดีโอตัวอย่างเนี่ยคือทีมงานอ่ะเขาเอา feedback ทั้งหมดมานำเสนอจริงๆนะครับภาคก่อนๆอย่างเงี้ยจังหวะ rebound bounce back เยอะใช่ไหมอ่ะแก้ให้จังหวะ intercept จังหวะตัดบอลเนี่ยจะควบคุมได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ reward for good timing ด้วยก็คือถ้าเรากะจังหวะเข้าบอลได้แม่นเนี่ยก็น่าจะแย่งบอลได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมีการปรับการ tackle ให้มันเข้าบอลได้อย่างแน่นอนมากยิ่งขึ้นจังหวะสไลด์บอลจะดีขึ้นอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เนี่ยคือจะเป็นแค่ตัวอย่างแค่ฉากเดียวใน trailer นี้เท่านั้นนะครับที่ทีมงานอ่ะเขาพยายามจะนำเสนอว่าเนี่ยเราอ่ะมีการนำ feedback ของผู้เล่นอ่ะมาปรับปรุงให้มันดีมากยิ่งขึ้นจริงๆนะเอาแค่นี้เนี่ยผมก็ว้าวแล้วนะสำหรับตัวอย่างนี้นะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่มีการถกเถียงกันมาพอสมควรนะครับสำหรับ gameplay นะคือผมต้องเท้าความก่อนนะครับว่าในภาคก่อนๆหน้านี้เนี่ยเวลามี patch อะไรที่มันจะมีการปรับตัว gameplay ให้มันเร็วขึ้นจ่ายบอลดีขึ้นหรือแย่ลงหรือว่ามีการปรับ AI กองหลังกองหน้าต่างๆเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันจะส่งผลกับทุกโหมดของเกมครับซึ่งในภาคก่อนๆหน้าเนี่ยมันจะไปกระทบกับผู้เล่นในโหมดอื่นๆด้วยอย่าง Career Mode Manager Career ไปด้วยตัวผมเองอ่ะก็จะเคยเห็นโพสต์ตามกลุ่มนะครับประมาณว่าแบบทำตัวเกมแยกกันไปเลยไหม Ultimate Team กับ Career Mode เนี่ยซึ่งอันนี้ผมว่าผมเห็นด้วยนะคือวิธีการเล่นมันก็ต่างกันมากแล้วจริงๆอะครับ Ultimate Team เนี่ยผมว่า gameplay มันจะค่อนข้างเร็วอะส่วน Career Mode มันก็จะเป็นอีก feeling หนึ่งอะเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยพอเขาปรับอันนึงมันก็กระทบอีกอันนึงตลอดเลยแต่ว่าพอมาภาคนี้เนี่ย EA โปรโมทเลยนะครับว่าจะมีการแบ่งออกมาเป็น 2 รูปแบบก็คือ Competitive กับ Authentic ครับ Competitive เนี่ยคือโหมดที่จะมีรูปแบบการเล่นที่เร็วกว่านะครับในการจ่ายบอลการควบคุมเนี่ยจะเร็วกว่าตอบสนองได้ไวกว่า ส่วน Authentic เนี่ยจะเน้นความสมจริงมากกว่าครับจะโฟกัสที่การยืนตำแหน่งการตอบสนองในการเล่นเกมรับพวกนี้จะเน้นความสมจริงมากกว่า Competitive Mode ซึ่ง EA เนี่ยเขาก็เขียนเอาไว้เคลียร์เลยนะครับว่า Competitive Mode เนี่ยจะสำหรับ Ultimate Team และก็โหมด Clubs นะส่วน Authentic Mode เนี่ยจะสำหรับ Career Mode ครับผม แล้วก็ฉากต่อมาใน trailer นะครับก็คือเรื่องของผู้รักษาประตูในภาคนี้นะสำหรับผู้รักษาประตูในภาคนี้เนี่ยจะถูกแก้ไขค่อนข้างมากเลยนะครับ EA ใช้คำว่า overhaul เลยนะจังหวะ deflection หรือจังหวะที่ประตูมันชอบปัดบอลไปให้เขายิงซ้ำง่ายๆเนี่ยภาคนี้เขาว่าจะลดลงนะครับการเคลื่อนที่การยืนตำแหน่งของ AI ผู้รักษาประตูเนี่ยเขาก็ว่าจะดีขึ้นด้วยนะแล้วก็จังหวะจ่ายบอลแบบจังหวะเดียวนะครับจากตัวอย่างที่ EA เขานำมาเสนอเนี่ยว่าในภาคก่อนๆนะเวลาเราจ่ายบอลแบบจังหวะเดียวอ่ะเราจะรู้สึกมันติดๆขัดๆใช่ไหมมันจะฝืนๆใช่ไหมครับใน FC 26 เนี่ยมันจะลื่นไหลมากยิ่งขึ้นครับ ping pong pass กลับมาแน่นอนครับผมแล้วก็ skill move ใหม่เนี่ยก็จะถูกเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับอีก 3 ท่านะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะแค่จากในตัวอย่างนะครับผมว่าเราอ่ะต้องไปรอดูตอนที่เขาปล่อยข้อมูล Deep Dive ออกมาอีกทีหนึ่งครับว่าจะมีแค่นี้หรือเปล่าหรือว่าจะมี skill move อื่นๆมากกว่านี้นะแล้วก็ในภาคนี้นะฮะจะมีการเพิ่มทักษะการยิงแบบใหม่เข้ามานะครับอย่าง Low Driven Power Shot เอาจริงๆผมว่าแค่ Low Driven Shot อ่ะมันก็โกงมากแล้วอะ Low Driven Power Shot ผมว่าน่าจะโกงกว่านั้นเยอะแน่ๆเลยผมคิดว่านะครับแล้วก็ถัดมานะ Manager Career Mode นะครับจะมีการปรับปรุงด้วยนะครับคือจากตัวอย่างที่นำเสนอมาเนี่ยก็คือตัว Manager Career Live ครับมันคือ Live Start Point แบบเดียวกับภาค 25 นี่แหละแต่ว่าในภาคนี้เนี่ยจะมีการเอา Quest มาใส่เพิ่มด้วยถ้าอย่างในตัวอย่างเนี่ยก็คือเราคุมปารีสใช่ไหมครับก็จะมี quest ให้เรายิงรวมกันให้เกิน 10 ลูกนะใน UCL Knockout หรือว่าจะเป็นการพาปารีสคว้า triple แชมป์อะไรพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่ตัดฉาก Manager Career Live ไปแล้วนะครับทีนี้ก็คือยิงมารัวๆเลยนะครับมีการปรับให้นักเตะที่ครองบอลเนี่ยใช้ร่างกายเข้าปะทะได้ดีขึ้นนะครับมีไอคอนใหม่มีระบบ Archetype เข้ามาซึ่งไอระบบ Archetype เนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราต้องรอดูตอนที่ข้อมูล Deep Dive ปล่อยออกมาอีกทีนึงครับว่ามันคืออะไรนะแล้วก็จะมีระบบ Be a Keeper นะครับให้เราเล่นเป็นโกใน Rush Mode ได้มี role ใหม่อย่าง Inverted Wingback เข้ามานะครับมี Play Style ใหม่อย่าง Precision Header เข้ามาอันนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะช่วยให้จังหวะเล่นลูกโหม่งเนี่ยทำประตูได้ดีขึ้นแล้วก็ Play Style ใหม่อีกอันอย่าง Aerial Fortress นะครับอันนี้ผมก็มองว่าน่าจะช่วยให้นักเตะที่มี Play Style Plus อันนี้เนี่ยเล่นลูกกลางอากาศในจังหวะเล่นเกมรับได้ดีขึ้นคงน่าจะมาสู้กับ Precision Header แหละมีระบบ One Frame Passing เพิ่มเข้ามานะครับผมว่าอันนี้เนี่ยน่าจะทำให้การเล่นบอลในจังหวะแรกอ่ะมันดีมากยิ่งขึ้นมีระบบ Signature Perk เพิ่มเข้ามานะครับก็น่าจะเป็น perk เฉพาะตัวสำหรับนักเตะบางคนที่จะทำให้นักเตะคนนั้นเนี่ยเขาโดดเด่นกว่าคนอื่นพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีการปรับ balance ของระบบแผนมี Ultimate Team Tournament ซึ่งจะเป็นโหมดใหม่ของ Ultimate Team ด้วยแต่ว่าอันนี้เรายังไม่มีข้อมูลนะครับว่ามันจะเป็นทัวร์นาเมนต์แบบไหนแพ้ตกรอบไปเลยหรือเปล่าเดี๋ยวรอตอนที่ข้อมูลปล่อยออกมาแล้วเดี๋ยวผมทำคลิปมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ เอาจริงๆอ่ะผมว่านะในตัวอย่างนี้เนี่ยมันมีข้อมูลเยอะมากๆเลยนะครับที่ EA พยายามจะนำเสนอว่าเนี่ยเราอ่ะใช้ feedback จากผู้เล่นเป็นตัวขับเคลื่อนนะซึ่งว่ากันตามตรงอะครับมันก็ตรงใจกับผู้เล่นอย่างเราๆมากเลยนะปัญหาหลายๆอย่างที่เราบ่นกันมาหลายๆภาคอะครับที่เขาน่าจะเพิ่งเห็นเพิ่งรับรู้เลยมั้งแต่ก็เพิ่งจะมาพยายามแก้ตาม feedback ของพวกเราอะนะครับอันนี้เนี่ยผมว่าเราคงต้องไปรอดูกันอีกทีหนึ่งครับว่าเขาจะทำได้จริงมากน้อยแค่ไหนแต่จากที่ดูในตัวอย่างเนี่ยคือน่าโดนเลย แล้วก็ผมจะเสริมให้อีกนิดนึงนะครับว่ามีข่าวจาก leaker ชื่อดังอย่างดองนะครับได้มีการทวิตเอาไว้นะว่าใน FC 26 เนี่ย EA มีแผนที่จะปรับปรุงปัญหาของตัวเซิร์ฟเวอร์เพื่อที่จะแก้ปัญหา delay ที่เราเจอกันมาตลอดด้วยนะครับคือถ้าทำได้จริงๆนะจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับจะรำถวายเลยนะฮะ EA แล้วผมแถมให้อีกนิดนึงนะครับก็คือไอคอนและฮีโร่ใหม่ที่จะเข้ามาในภาคหน้าครับเอาตามภาพตัวอย่างนี้เลยนะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องของราคากันบ้างครับสำหรับราคา FC 26 ใน PC เนี่ยมันจะไม่ต่างกันมากนะ Steam Epic Store แล้วก็ EA App เนี่ยมันจะอยู่ที่ 1,999 บาทสำหรับตัว Standard Edition แล้วก็ 2,699 บาทสำหรับ Ultimate Edition และถ้าใครมีตัวเกม FC 25 อยู่แล้วด้วยเนี่ยลดไปอีก 10%นะครับเหลือ 2,429 บาทเท่านั้นครับผม ส่วนใน Xbox นะครับ Standard Edition เนี่ยจะอยู่ที่ 2,267 บาท ส่วน Ultimate Edition เนี่ยจะอยู่ที่ 3,239 บาท แต่ถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยมีย้ายโซนได้เนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมว่าน่าจะกดได้ถูกกว่านี้นะ แล้วก็ PlayStation นะครับ อันนี้จะหนักหน่อยนะฮะ Standard Edition เนี่ยอยู่ที่ 2,299 บาท ส่วน Ultimate Edition เนี่ยจะอยู่ที่ 3,398 บาท ซึ่งถ้าใครมีตัวเกมภาค 25 อยู่แล้วเนี่ยก็จะได้ส่วนลดอีก 10%นะครับ เหลือ 3,058 บาท อันนี้จุกเลย และก็สุดท้ายนะครับสำหรับ Nintendo Switch นะฮะ Standard Edition เนี่ยอยู่ที่ 1,943 บาท และ Ultimate Edition เนี่ยอยู่ที่ 2,591 บาทครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะฮะ Pre-order ก่อนวันที่ 26 สิงหาคมเนี่ยก็จะได้รับ Pre-order Bonus เพียบนะครับ คือได้เล่นก่อน 7 วันเนาะคือได้เล่นตั้งแต่วันที่ 19 กันยายนเล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ได้การ์ดการันตีไอคอนให้เราเลือกนะครับ1จาก 15 ใบ อันนี้คือเดือดมาก แล้วก็ได้การ์ด EVO ให้เราไปใช้ในภาคหน้าได้ด้วยนะครับ ได้ FC Point เนี่ย 6,000 point เลยนะครับ แต่ว่า EA เขียนเอาไว้ว่า over 2 months นะครับ ซึ่งจากข้อมูลเท่าที่ผมลองหาอ่านมา เขาว่ากันว่ามันจะมีการแบ่งให้เป็น 3 รอบครับ คือตอนที่เกมเปิดให้ก่อนเลย 2,000 point แล้วก็ตอนสิ้นเดือน 2 ให้อีก 2,000 point แล้วก็สิ้นเดือน 3 ให้อีก 3,000 point แต่ว่าเนี้ยผมมองว่าเราคงต้องไปรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะจริงมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ผมเสริมให้อีกนิดนึงนะครับว่า Nintendo Switch Version เนี่ยจะได้ FC Point แค่ 4,500 point นะครับ แล้วก็มีการแบ่งไปรอบๆเหมือนกัน แต่ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไม Switch ถึงได้แค่ 4,500 point นะ แล้วก็นอกจาก point แล้วเนี่ยนะครับ คนที่ pre-order ก่อนวันที่ 26 สิงหาคมเนี่ยยังจะได้ซีซั่น1 Premium Pass ฟรีไปด้วยนะครับ ก็ประหยัดค่าเติม Pass ตอนต้นเกมไปได้เลยเนาะ แล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยได้การ์ดการันตีไอคอน rate 93 บวกนะครับ แล้วก็ Evolution Shooting 99 ให้กับตัวเกมในเวอร์ชัน FC 25 ด้วย ก็ถ้าเกิดว่าใครยังเล่น FC 25 อยู่เนี่ยก็เอาไอคอนไปเปิดเล่นไป Evo นักเตะกองหน้าตึงๆ มาเล่นรอภาคใหม่ได้เลยครับผม ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับจะเป็นข้อมูลทั้งหมดที่มีในตอนนี้นะครับสำหรับ FC 26 แล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยวันที่ 22 กรกฎาคมอ่ะ EA จะมีการปล่อยข้อมูล Gameplay Deep Dive ออกมานะครับ เดี๋ยวเรารอไปดูด้วยกันเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ยังไงเนี่ยก็รอติดตามไปด้วยกันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าผมเนี่ยผิดพลาดหรือว่าตกหล่นในส่วนไหนไปเนี่ยผมก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยผมมาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ให้ด้วย กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยก็ได้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณทุกคนมากๆเลยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ